โอ้ยมือสั่น
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่หวังสิริหวัง
ยิ้มเซ็กยิ้ม
โอเค
ไหว้
ไม่
ดูกล้องนั่งเซ็กเอ้ยดูกล้อง
พี่แซคยืดหลังขึ้น หนึ่งสองสามหนึ่งสองโอเคค่ะ
วายแก้ม
เออก็ว่ากันนะ
เออ มันบ่เคยวายกันมันลืมกันโพด
โชว์แหวนหน่อย โอ้ยมันหน่อยมันยังไม่เห็น
เล็กเกินไปนะ
นี่นะคะ งานมั่นหลานสาวป้าหวังค่ะสวัสดี